สวัสดีครับทุกท่านสบายขับขี่กับ ISUZU มาแนะนำการใช้รถให้สดใสใหม่เสมอ ขายมือสองได้ราคาครับ นอกจากการซ่อมบำรุงสม่ำเสมอ มีหลักฐานยืนยันและสภาพภายนอกที่ดี ต่อไปคือสภาพภายในรถครับ ห้องเครื่องยนต์ควรจะล้างทำความสะอาดบ้าง เปิดฝากระโปรงมาดูใหม่สะอาดสะอ้าน มีคะแนนพุ่งเลยนะครับ ห้องโดยสารเปิดแอร์มาควรเย็นฉ่ำ กลิ่นไม่เหม็นอับ เทคนิคหากมีกลิ่นคือจอดกลางแดดเปิดประตูทิ้งไว้ เบาะนั่งด้านในบานประตู วัสดุบุหลังคาสะอาดสะอ้าน สัมพันธ์กับการใช้รถก่อนหน้านั้นครับ ต้องหมั่นทำความสะอาด ดูดฝุ่น เช็ดคราบ หากเปื้อนมากก็ใช้ครีมทำความสะอาดเบาะหนัง ควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงบ้าง จะได้ไม่แห้งกรอบ จอดตากแดดบ่อยๆ ใช้แผ่นบังแดดถนอมคอนโซล สีจะได้ไม่ซีดหรือกรอบ หากดูแลดีๆแบบนี้ รับรองเลยว่าเวลาขายต่อก็มีแต่คนอยากได้ ง่ายๆ คือความเอาใจใส่ สวัสดีครับ